ในชนะปัทธกัลยาณีสูตร คัมภีร์ สังยุตตนิกายมหาวารวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่19ข้อที่386อันนี้เป็นฉบับภาษาไทยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะท่านใดสนใจก็ ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะมีพระสูตรเยอะแยะแต่ว่าจะอ่านเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับ กายคตาสติในประเด็นที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ก็คือเรื่องของ ความสำคัญในแง่จะต้องมีสติอยู่กับตัวเสมออย่าปล่อยให้จิตมันหลงไปที่นั่นที่นี่ให้เห็นความสำคัญของการเอาจิตมาไว้กับร่างกายตลอดเลยตั้งแต่ตื่นจนหลับพวกนี้ต้องทำให้ได้ นะ ชนะปัทธกัลยาณีสูตรว่าด้วยนางงามในชนบทข้อ386ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิคมของชาวสุมภะชื่อเสดกะ ในแคว้นสุมภะณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายหมู่มหาชนได้ทราบว่ามีนางงามในชนบทมีนางงามในชนบท จึงประชุมกัน ก็นางงามในชนบทนั้นน่าดูยิ่งนักในเวลาฟ้อนรำ น่าฟังยิ่งนักในเวลาขับร้อง หมู่มหาชนได้ทราบอีกว่า นางงามในชนบทจะฟ้อนรำจะขับร้องจึงประชุมกันแน่นขนาดประมาณไม่ได้ ทีนั้นมีบุรุษคนหนึ่งผู้รักตัวกลัวตายรักสุขเกลียดทุกข์เดินมา หมู่มหาชนพึงพูดกับเขาอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญท่านพึงนำภาชนะน้ำมันซึ่งเต็มเปี่ยมนี้ผ่านไประหว่างที่ประชุมใหญ่กับนางงามชนบท และจักมีบุรุษเงื้อดาบติดตามไปข้างหลังข้างหลัง โดยบอกว่า ถ้าท่านจักทำน้ำมันหกแม้เพียงหน่อยหนึ่งในที่ใด ศีรษะของท่าน จักขาดตกลงในที่นั้น ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะไม่ใส่ใจภาชนะน้ำมันโน้นแล้วเผลอนำไปในภายนอกเทียวหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเรายกอุปมานี้มาก็เพื่อให้เข้าใจเนื้อความชัดเจน เนื้อความในเรื่องนี้มีดังต่อไปนี้ คำว่าภาชนะน้ำมันซึ่งเต็มเปี่ยมนี้เป็นคำเรียกกายคตาสติ เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า กายคตาสติจักเป็นกรรมฐานที่พวกเราเจริญทำให้มาก ทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้งให้มั่นคงสั่งสมปรารภดีแล้วภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล ชนะปทะ กัลยาณีสูตรที่10จบ นะอันนี้ก็ เป็น คำของพระพุทธเจ้าเลยแต่ไม่ใช่คำโดยตรงคือแปลออกมาอีกทีหนึ่งแต่อัตถะก็คงจะพอเป็นที่เข้าใจกันได้ แม้คนละภาษาก็คงเข้าใจได้อยู่นะถ้าจะเข้าใจจริงๆก็ต้องไปอยู่ ต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเทศว่าไงก็ว่างั้น อันนี้เราแปลออกมาก็เข้าใจ ระดับหนึ่งอยู่แล้วทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะตามเรื่องก็บอกว่า มีนางงามชนบทนี่นางงาม เขาจะ มาร้องรำทำเพลงนะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บนี่คนก็มาประชุมกันเยอะเต็มไปหมดเลยก็แน่นอนอยู่แล้วนะบางทีไม่ประชุมธรรมดานะไม่ใช่ของฟรีด้วยเสียสตังค์ด้วยก็อุตส่าห์ไปกับเขาเพราะอยากจะดูคนสวยเขาฟ้อนรำกันอะไรกันเต้นร้องเพลงกันนะทีนี้ก็มีหมู่มหาชนเขาประชุมกัน แน่นขนาดเลย ก็มีบุรุษคนหนึ่งที่รักตัวกลัวตาย ก็ต้องถือภาชนะน้ำมันน้ำมันก็คงเป็นของที่มีราคามีค่ามากนะ แล้วก็หม้อน้ำมันนั้นก็เต็มเปี่ยมเลยไม่ใช่หม้อแบบมีน้ำมันหน่อยเดียวแล้วก็ไม่มีฝาปิดด้วย นะหม้อน้ำมันนี้เต็มเปี่ยมเลย เวลาถือไปนี่จะต้องถือด้วยความระมัดระวังประคับประคองกันอย่างเต็มที่อย่าให้ หลุดแม้แต่หยดเดียวเพราะว่า เขาจ้างนายเพชฌฆาตอีกคนหนึ่งเดินตามหลังก็คือถ้าหากว่าน้ำมันหกตรงไหนคอขาดตรงนั้นอันนี้ก็เป็นคำในเชิงอุปมา ทีนี้ลองนึกดูบุรุษคนนั้นเขาก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน นางงามชนบทก็เต้นฟ้อนรำไปคนก็เฮเฮเฮกันก็คงไม่สนใจคนนี้หรอกแต่คนนี้ต้องเดินผ่านไป อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแสดงอยู่บนถนนหรือเป็นทางผ่านอะไรก็ไม่รู้แหละ คนแน่นขนาดเต็มถนนเลยเขาไม่มาสนใจคนนี้หรอกแต่คนนี้จะต้องสนใจประคับประคอง ภาชนะน้ำมันอย่างดีเลยลองคิดดูสิพระพุทธเจ้าก็เลยถามพระภิกษุเหล่านั้นว่า จะคิดกันยังไงบุรุษคนนั้นจะส่งใจไปข้างนอกแงะดู คนที่เขาเต้นอยู่ไหมเนี่ย ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าแงะดูปุ๊บนี่เดินชนข้างหน้านี่แย่เลยนะเพราะคนข้างหน้าก็เขาก็ไม่ได้สนใจเราเขาไม่ได้หลีกให้เราเนี่ยเขากำลังสนุกสนานอยู่แล้วคนก็เยอะนะเราก็ต้องประคับประคอง ภาชนะน้ำมันให้ดีต้องดูแต่ภาชนะน้ำมันต้องดูจ้องไว้เลยต้องไม่ ให้หกต้องไม่ให้ไปกระทบคนนั้นไม่ให้ไปกระทบคนนี้แล้วก็ต้องไม่ไปดู ที่ ดึงดูดจิตใจซึ่งจริงๆก็มีนางงามเขามาเต้นนี่ก็ดึงดูดเหลือเกินแต่ว่าเราต้องไม่ถูกดึงดูดไป แล้วก็ ต้อง ระวังคนที่เขาจะมาชนเราด้วยเนี่ยหลายด่างเลยทีเดียวต้องระวังมากๆนะถ้าคนจะมาชนต้องหลบทางนั้นหลบทางนี้ต้องระวังแล้วเสียงตึงตังตึงตังดึงดูดจิตใจเหลือเกินรูปก็สวยเสียงก็เพราะเป็นไงครับ โอ้โหก็ต้องไม่ดูนี่เป็นอย่างนี้นี่แหละเป็นอุปมานะ เป็นอย่างนี้ ก็พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงอุปมาสรุปว่าภาชนะน้ำมันซึ่งเต็มเปี่ยมคำนี้คือกายคตาสติเป็นสิ่งที่เราจะจ้องจ้องไว้ โดยการที่พยายามไม่ให้มันหกไม่ให้มัน หนีไปไหนนะ อย่างนี้อย่างอุปมาที่ว่ามาก็คือไม่ให้ดึงดูดไปทางตาเพราะสาวสวยด้วยมาฟ้อนรำไม่ให้ดึงดูดไปทางหูเพราะเสียงก็เพราะร้องเพราะ ไม่ให้ชนคนอื่นด้วยลองคิดดู ในชีวิตเรานี่ เหตุการณ์พวกนี้นี่ก็มีเยอะนะของสวยๆงามๆทางตาไปนะครับ โอ้โหเยอะเหมือนกัน นะทุกท่านก็ต้องถือกายคตาสติไว้ให้ดีเดินห้างสรรพสินค้าอย่างนี้ลด 50% อย่างนี้ท่านจะต้องถือกายคตาสติไว้ให้ดี ดูกายตัวเองไว้ เท้าสัมผัสพื้นไว้ นะนี่ซ้ายนี่ขวาโดยใจไม่วอกแวกไป ไอ้สินค้านั้นสวยๆนั้น นะ น้องคนขายก็บอกว่าคุณพี่มันจะหมดเวลาแล้วนะ อีก2 ชั่วโมงนี่หมดเวลาแล้วเป็นไงครับ เราจะเดินผ่านไป <laughs> ไม่รู้เดินไปทำอะไรในห้างนะเสร็จเขาตลอดนะแบบนี้ ต้องระวังเห็นไหมนี่มันเป็นซะอย่างนี้แล้วก็ต้องไม่ชนคนอื่นด้วยนะทีนี้คนอื่นเนี่ยเขาไม่ดูให้เรานะคนอื่นนะเราจะบอกว่าฉันไม่รู้แล้วคุณไม่รู้แล้วฉันเป็นนักธรรมะนักธรรมะเนี่ยจะต้องไม่โดนด่านะจะต้องไม่โดนนินทานะจะต้องไม่โดนกระทบกระทั่งนะ เขาสนใจไหมครับ เขาไม่สนนะเขาอยากจะด่าเราเขาก็ด่าเลยนะต่อให้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยมาเดินจงกรมบางทีเขายังด่าเลยนะ ใส่ทำไมชุดขาวเนี่ยมาโน่นนี่นั่นเขาด่าเฉยอ่ะก็ไม่ได้สนใจนี่ไม่ใช่หน้าที่เขาต้องมาสนใจเรา หน้าที่เราคือสนใจกายคตาสติรักษาจิตของตัวเองไว้เห็นไหมนี่เป็นอย่างนี้